สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand dot tv ทุกท่านครับ ผมนิธิท้วมประถมครับ วันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมพาท่านผู้ชมมารู้จักกับรถคันนี้ครับ MG HS PHEV หรือ MG HS Plug-in Hybrid นะครับ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของค่าย MG ที่เข้ามาบุกตลาดเมืองไทย เขาจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ แต่วันนี้จะเป็นการ mini preview และลองขับนิด ๆ หน่อย ๆ ให้เราได้รับทราบถึงสมรรถนะของเขาว่าเป็นอย่างไร แต่วันนี้สเปคอย่างเป็นทางการยังไม่เปิดเผยออกมาราคาอย่างเป็นทางการยังไม่เปิดเผยออกมา แต่เท่าที่ดูนะครับ ถ้าในต่างประเทศ MG HS PHEV ตัวนี้นะครับ มีแรงม้ามหาศาลนะ เพราะเป็นแรงม้าระหว่างเครื่องยนต์บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ถือว่าสูงมากๆ นั่นคือสเปคที่ประเทศจีน แต่ในประเทศไทยนะครับยังต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในบางอย่าง เพราะสเปคของน้ำมันไม่เหมือนกัน การใช้งานของเครื่องยนต์ในบางอย่างต้องมีการปรับจูนกันไป แต่คร่าวๆ แรงม้าและแรงบิดอยู่ใน range นั้นแน่นอนคือ สองร้อยเก้าสิบ และ สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ถือว่าแรงมากๆนะครับยังไงก็ไม่หนีตัวนี้ไปเท่าไหร่ ความเร็วสูงสุดของเจ้า MG HS PHEV นี้ถูกจำกัดอยู่ที่แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ยังถือว่าไม่ได้มากมายเท่าไหร่นัก ถ้าเทียบกับในของค่ายยุโรปที่เป็น PHEV เขาทะลุ สองร้อย ทั้งนั้น แต่ตัวนี้ล็อกไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ความเร็วสูงถึง ร้อย นั้นต่ำ สิบ วินาทีแน่นอน ตัวนี้ราคาคร่าวๆคาดการณ์ว่าต่ำกว่า หนึ่งจุดสามห้า ล้านบาทแน่นอนนะ น่าสนใจนะในเทคโนโลยีในหน้าตา เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเจ้า MG HS PHEV เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกว่า MG HS รูปร่างหน้าตาเหมือนกันนะ ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี กระจังหน้าแบบนี้ โลโก้แบบนี้ทุกอย่างเหมือนกัน ไฟตัดหมอกก็เหมือนกัน ความต่างที่เห็นได้ชัดเจนในจุดแรกนะครับ ก็คือลายล้อแม็กแต่ซีรีส์ยางเท่ากันนะ สองสามห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ นี่คือเท่ากับรุ่น HS ปกตินะ ยางเป็นกู๊ดเยียนะ ถือว่าให้มาดี ตัวนี้ประกอบในประเทศด้วยนะครับ แต่ความต่างเขาจะอยู่ภายใน เบาะข้างในจะคนละสีคนละแบบกับเจ้า เอช เอส รุ่นปกติ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชม แต่ตอนนี้ดูรอบคันก่อนนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟ แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีกล้องมองรอบคันมาให้ตามสไตล์เขาอยู่แล้ว มือจับนะครับ คนละสีกับรถ มีทั้งแบบโครเมียม และแบบที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ นี่น่าจะเป็นรุ่นรองนะ เพราะเป็นเบาะดำ ถ้าเป็นรุ่นท็อปจะเป็นเบาะขาวและน้ำเงินตัดกันนะครับ นี่คือรุ่นรองนะ แต่ออปชันบางอย่างเนี่ยผมยังไม่ทราบว่ารุ่นท็อปกับรุ่นรองเนี่ยมีออปชันอะไรที่แตกต่างกันในเรื่องของฟังก์ชันรายละเอียดแต่เทคโนโลยีเครื่องยนต์เหมือนกัน ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ สิบหกจุดหก กิโลวัตต์อาวนะ ถ้าชาร์จด้วย เอ็ม จี Wallbox นะครับ สี่จุดห้า ชั่วโมง ถ้าชาร์จแบบไฟบ้าน ห้าจุดห้า ชั่วโมง ชาร์จหนึ่งครั้ง วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆ เจ็ดสิบ กิโลเมตร แต่นั่นคือตามสเปค paper นะ ตามกระดาษ ถ้าขับจริงๆ ใช้งานจริงๆ ส่วนตัวผมเชื่อว่าไม่ถึง เจ็ดสิบ หรอก น่าอยู่ที่ หกสิบ ก็หรูแล้วนะครับ และตรงนี้คือ ช่องชาร์จไฟนะครับ เป็น Type ทู นะ เป็น Type ทู แบบปกติ อันนี้ก็คือชาร์จตาม อี เอ สถานีชาร์จของ อี เอ ได้อยู่แล้วนะครับ ชาร์จไฟอยู่ตรงนี้นะ อยู่ด้านขวา เออ ไม่ได้อยู่หน้าหรือหลังเหมือนรถยุโรปนะครับ ในส่วนไฟท้ายนะครับที่จะสังเกตก็เหมือนกับ เอช เอส ทุกประการอยู่แล้วนะครับ ยังเป็น แอล อี ดี เต็มระบบนะ เอช เอส พี เอช อี วี นี่คือที่ทำให้เขาแตกต่างจากรุ่น เอช เอส ปกติด้วยก็คือแบตตัวนี้ ระบบเปิดฝาท้ายนะครับของเจ้า พี เอช อี วี คันนี้ก็เหมือนกับ เอช เอส รุ่นปกติอยู่แล้วนะครับ ก็คือยังเป็นไฟฟ้าอยู่ นะครับ เปิดช้าๆแบบนี้ตามสไตล์เขาอยู่แล้วนะครับ และพอเรามาด้านท้ายเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยเราจะไม่เห็นความแตกต่างระหว่างเจ้า พี เอช อี วี กับรุ่น เอช เอส ปกตินะครับ แต่ที่เราเห็นคือ นี่คือเคเบิลชาร์จนะครับ เสียบกับไฟบ้านเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับ ถ้าใช้ตัวนี้นะ ห้าจุดห้า ชั่วโมง แต่ถ้าใช้ เอ็ม จี ที่เป็น Wall Box นะครับ ตัวนั้นเนี่ย สี่จุดห้า ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ช้ากว่าชั่วโมงเดียวเอง แต่สิ่งที่แตกต่างนะครับ ระหว่างเจ้า พี เอช อี วี กับ เอช เอส ปกติก็คือด้านท้ายนี้นะ ภายใต้ที่เก็บสัมภาระนี้นะครับ ถ้าเป็น เอช เอส ปกติเนี่ยจะเป็นยางอะไหล่ แต่พอมาเป็น พี เอช อี วี แล้วมันกลายเป็นแบตเตอรี่ นะครับ นี่จะกลายเป็นแบตเตอรี่นะ เห็นไหม และนี่ถ้าเรามาดูกันในรายละเอียดนะครับนี่จะเป็นแบตเตอรี่ของ พี เอช อี วี นะครับ มีระบบระบายความร้อนของแบตเตอรี่ด้วยน้ำนะครับ นี่คือสเปคของเมืองไทยนะ ที่ต้องทำที่ต้องทำระบบระบายความร้อนด้วยน้ำมาด้วยนะครับทำให้ความร้อนของแบตเตอรี่เนี่ยลดน้อยลงนะครับ การใช้งานเมืองไทยรู้อยู่แล้วว่าร้อน และเขาย้ายแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านหน้ารถ มาอยู่ที่นี่ด้วย แบต สิบสอง โวลต์มาอยู่นี่นะครับ ถูกย้ายมานะก็แปลว่าด้านหน้าเนี่ยมีแต่เครื่องกับมอเตอร์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ทั้งหมดจะมาอยู่ด้านท้ายรถ และยางอะไหล่กลายมาเป็น ชุดซ่อมยางนะครับ กลายมาเป็นชุดซ่อมยาง นี่คือสิ่งที่แตกต่างนะของเจ้า พี เอช อี วี กับเจ้า เอช เอส นะ ก็คือลายล้อแม็ก ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่อยู่ด้านล่างไม่มียางอะไหล่แล้วนะครับ แต่ทุกอย่างยังเหมือนเดิม และไปดูความแตกต่างที่อยู่ภายในนั่นคือเบาะข้างในและหน้าปัดครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าแตกต่างแค่ไหนครับ และนี่คือภายในของเจ้า MG HS PHEV นะครับ คือเบาะเนี่ยครับท่านผู้ชม เบาะตัวนี้เนี่ยผมเดานะในวันนี้นะ ตัวนี้จะเป็นตัวรองนะครับ เพราะเป็นเบาะสีดำเขาจะมีให้เลือก สอง สีนี่คือเบาะดำและเบาะขาวคาดน้ำเงินนะครับ ตัวนั้นจะเป็นตัวท็อปแต่นี่คือตัวรองนะนี่เราเห็นกันหมดแล้วนี่คือตัวรองนะเบาะแบบนี้คือ sizing เนี่ยเหมือนกันนะครับ มี panoramic sunroof เหมือนกันนะในตัวรองนี้ มีแอร์หลังให้นะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี สอง ช่องให้ ก็ถือว่าโอเคนะที่เก็บของให้มาความหรูหรามาดีมากๆนะ เกรดของวัสดุ ผมว่าดีกว่า เอช เอส อีกนะ เกรดวัสดุดีกว่านะ ดูเบาะนี่มันจะเป็นสปอร์ตนะ มีที่พักแขนที่วางแก้วน้ำนะ โอ้โห เป็น soft touch เหมือนกันด้วย คือให้มาดีอ่ะดูสิ นะ ออกมาดูดีอ่ะ มีที่เก็บของตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งด้วยนะครับ เฮ้ย ให้มาเจ๋งดีว่ะ ชอบชอบนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าพับเบาะนะ มันพับเบาะได้ด้วยตัวนี้นะครับ พับเบาะแถว สอง ลงมาเป็น หกสิบ สี่สิบ นะครับ นี่ก็พับ มันก็จะเป็นเบาะพับราบมาเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังอยู่แล้วนี่เหมือนกับ เอช เอส นะ แต่เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน ด้านหน้าบอกได้เลยว่าสวยครับท่านผู้ชมครับเบาะหน้าครับ และเรากำลังก้าวเข้ามาในส่วนของห้องโดยสารนะครับ ในส่วนของตำแหน่งผู้ขับนะ ในเจ้า เอช เอส พี เอช อี วี นะครับ คือถ้าใน feeling ทั้งหมดเนี่ยนะ เหมือนเหมือนเลยนะครับ เหมือนกับเจ้า เอช เอส ปกติเลย มี Adaptive Cruise Control แน่นอน มีในเรื่องของการลดออกนอกเลนแน่นอน คือออปชันพวกนี้จะต้องเหนือกว่า เอช เอส นะครับ เท่าที่ผมสืบมา เท่าที่ผมคุยมาเนี่ย พี เอช อี วี คันนี้เนี่ยจะดีกว่า ออปชันความปลอดภัยไฮเทคหรือฟังก์ชันอื่นๆดีกว่า ซึ่งก็ยังไม่รู้นะว่าเขาจะใส่อะไรเพิ่มเข้ามาอีก เพราะว่าใน เอช เอส ผมก็ถือว่ามันค่อนข้างจะเต็มแล้วนะครับ แต่เนี่ยเราเข้ามาเบาะอันนี้เป็นหนัง Alcantara ด้วยท่านผู้ชม นี่มี Alcantara มาให้นะครับ ใน เอช เอส ยังไม่มี Alcantara มานะ นี่มี Alcantara มาให้เป็นเบาะหนัง แอร์แบ็กแน่นอนอยู่แล้วครับ หก จุด ไม่น้อยกว่า หก จุดแน่นอน เฮ้ย ผมเพิ่งเห็นอีกตัวหนึ่งเครื่องเสียงนะผู้ชม เครื่องเสียง เครื่องเสียงนะครับ เป็นเครื่องเสียง Bose นะ ใน เอช เอส เดิมเนี่ย มีคนเคยบอกว่าถ้าในประเทศจีน ตัวท็อปของ เอช เอส เดิมคือ Bose นี่เข้ามาใส่ในตัว พี เอช อี วี ไว้เฮ้ย เครื่องเสียงเป็น Bose อย่างน้อยต้องมี หก จุดนะครับ ลำโพง โอ้โห ให้เครื่องเสียง Bose มาด้วย ก็ถือว่าให้มาเยอะ กล้องมองรอบคันมาแน่นอนครับ นี่ตัวนี้มีขับด้วย อี วี ได้อยู่แล้วนะครับ นี่แอบสตาร์ทซะหน่อย ดูฟังก์ชันเขาหน่อย ดูฟังก์ชันเขาหน่อย นี่สตาร์ทด้วยไฟฟ้านะ เครื่องยังไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวลองลองเข้าไปที่ Car Setting ดูซิ ตั้งค่าเอง ตั้งค่ารถยนต์ ระบบช่วยขับขี่ อ่า เดี๋ยวเราดูระบบช่วยขับขี่ อ่า มาแล้วครับท่านผู้ชม มีอะไรบ้างในระบบความปลอดภัย เห็นไหม เราต้องเป็นกองโจร ระบบเตือน เตือนการชนรถคันหน้ามีมาให้ ระบบช่วยเหลือการขับขี่นี่คือ อาร์ ซี ที เอ มีมาให้นะครับ ก็คือถอยหลังและตรวจวัตถุด้านหลังมีให้มาแล้วนะ มี Lane Assist ก็คือ เตือนเมื่อรถออกนอกเลน มี Adaptive Cruise Control มาให้ มีระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติมาให้ มีระบบเสียงเตือนคนภายนอกขณะขับขี่ เอ้ย มีมาให้ด้วยเว้ย เฮ้ย ออปชันพวกนี้มันจะดีกว่า เอช เอส ขึ้นมาอีกหน่อย และที่สวยงามคือนี่ครับ หน้าจอซอฟต์แวร์ หน้าจอของเจ้า เอช เอส PHEV ดีกว่า เอช เอส ปกตินะ เนี่ย ดูทันสมัยกว่าเยอะเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู เฮ้ย ดูสวยกว่า นี่ดูทันสมัยมากขึ้น เฮ้ย ดูน่าใช้มากขึ้นนะเนี่ย มี Navigator มาให้ด้วยนะครับ อันนี้มีเนมมาให้ เฮ้ย เจ๋งดี เจ๋งดีนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย นี่คือคร่าวๆนะ แล้วก็หน้าปัดหน้าจอนี่ก็เหมือนจะจะเหมือนกับรถ พี เอช อี วี ทั่วไป คือมีสถานะแบตเตอรี่ให้ มีในเรื่องของระยะทางของกิโลเมตรให้ มีในเรื่องของอัตราเร่ง มีรอบความเร็วให้อยู่แล้ว แต่เป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ เอช เอส ยังเป็นดิจิตอลกึ่งอนาล็อก แต่นี่คือดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหน้าจอนะครับ เดี๋ยวดูจากภาพประกอบได้เลยครับว่ามันสวยแค่ไหน และนี่คือคร่าวๆของเจ้า เอ็ม จี PHEV ครับผม และที่เหมือนกับเจ้า เอ็ม จี เอช เอส อีกอย่างหนึ่งก็คือพวงมาลัย พวงมาลัยนี่ยกบล็อกกันมาเลยนะครับ ยกจาก เอช เอส มาเลยทุกอย่างเหมือนกันฟังก์ชัน การทำงานเหมือนกันเป็น multifunction อยู่แล้วนะครับ Paddle Shift เหมือนกันตัวนี้ สี่ทิศทางนะครับ ก็นี้เหมือนกับ เอช เอส ทุกประการ แต่มันดูหรูหรากว่าว่ะนะ มันดูดีอ่ะนี่ soft touch หมดเลยนะเนี่ย เออ เจ๋งดี เจ๋งดี เดี๋ยวเราไปดูรุ่นท็อปครับว่าแสดงแห้วแค่ไหนครับ และเดี๋ยวเราจะมาดูเจ้า เอช เอส ธรรมดาก่อนนะ เพราะว่าก่อนที่จะไปดูรุ่นท็อปมาดู เอช เอส ธรรมดาซิว่าต่างกันอย่างไรนะ ขนาดกันชนทุกอย่างเหมือนกันหมดนะ ด้านหน้าอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าเหมือนกันหมดนะครับ มีต่างคือนี่ล้อแม็กเห็นไหมล้อแม็กไม่เหมือนนะครับ ซีรีส์ยางรถเหมือนกันอยู่แล้ว สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด ผมบอกแล้วว่าเหมือนกันและภายในนะครับไม่เหมือนนะมาดู และนี่คือภายในของ เอ็ม จี เอช เอส เครื่องยนต์ธรรมดานะ ไม่ได้เป็น Plug-in Hybrid ในรุ่นท็อปนะครับ สังเกตได้ชัดๆครับ รุ่นนี้เนี่ยเขาเป็นเบาะแดง แต่ทรงเบาะนี่เหมือนกันนะครับ ปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะ และที่แตกต่างครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ที่เราโชว์ให้เห็นนะว่ามาตรวัดต่างๆนะครับ นี่สตาร์ทด้วยเครื่องยนต์นะครับ ตัวนู้นสตาร์ทด้วยไฟฟ้าดูมาตรวัด คือตัวของซอฟต์แวร์เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนแน่นอน อ่ะ นี่คือหน้าจอนะ Apple CarPlay เหมือนกันนะครับ ซอฟต์แวร์ต่างกันแน่ๆ และที่บอกครับ หน้าจอมาตรวัดสำหรับผู้ขับขี่นี่คืออนาล็อกกึ่งดิจิตอลในขณะที่เจ้า เอ็ม จี เอช เอส PHEV ดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเนี่ยหลังคงหลังคาเหมือนกันหมดนะครับ สั่งงานด้วยเสียง Hello เอ็ม จี เหมือนกันหมดไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราไปดูตัวท็อปของเจ้า เอช เอส PHEV กันหน่อยครับว่าสวยสะแดวแค่ไหนครับ แล้วตอนนี้นะครับก็ขึ้นมาลองขับแบบเล็กๆน้อยๆนะอาจารย์นะ
ถูกต้องครับผม
เราจะขับกันกี่
รอบสองรอบสนามครับ
สองรอบสนามนะครับ รอบแรกจะเป็น
ทดสอบอัตราเร่งในช่วงทางตรงครับ
อัตราเร่งเลยนะครับ
ถูกต้องครับ
เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า นะ ไม่มีเกียร์บวกลบเหมือน เอช เอส แล้วนะ บวกลบจะมาอยู่ที่ Paddle Shift อย่างเดียว เดี๋ยวเราจะมาลองอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับ ของเจ้า MG HS PHEV นะว่าเป็นอย่างไรนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ป้อย เป็นแน่นอนครับ พอเขาจับได้เนี่ย เจ็ดสิบแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยแล้ว
สดี
โห มันร้อยกว่าๆด้วยนะ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวลองดูไอ้ตัว ตัวนี้จาก Paddle Shift นะครับ เดิมเป็น Paddle Shift ตอนนี้เป็น Recover ของแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าพอเราผ่อนคันเร่งขึ้นมาแล้วเนี่ย มันหน่วงแค่ไหนนะ ใช้คำว่าหน่วงดีกว่า อ่า นี่เราไม่ได้แตะเบรกอะไรนะ ใช้ เพราะมันก็ไม่ได้หน่วงมากนะ ก็ถือว่าไม่ได้หน่วงมากมาย ไม่ได้หน่วงเท่ารถไฟฟ้า
ถูกต้องครับ
อ่าใช้คำนี้ดีกว่า
ใช่
ใช้งานง่ายกว่ารถไฟฟ้า นะครับ เฮ้ยช่วงล่างทำไมมันนุ่มกว่า เอช เอส อ่ะ
อื้อฮือ
ใช่ไหมรู้สึกอย่างนั้นไหมไม่รู้นะผมขับ
ครับผม
นี่นุ่มกว่า เอช เอสแน่นอน
ต้องลอง ลองดูครับ
อันนี้ผมไปอีกรอบนะแต่ว่าไม่
ฮะตรงกลางสนาม ใช่ครับ เป็น lane change ครับ
lane change โอเค
Emergency Lane Change ขวาหรือซ้ายก็ได้
lane change คือขวาหรือซ้ายอ๋อแล้วแต่เราเนาะ
แล้วแต่เรา ใช่ครับ
อ่ะผมไปซ้ายแล้วกันอ่ะ โอ้เก็บไปหนึ่งกลวย
ไม่เป็นไรครับ
พี่น้อง นะครับ ช่วงล่างนุ่มกว่า นุ่มกว่าแน่นอนนะครับ ทำให้พวงมาลัยเนี่ยมันไม่ได้คมมากมายเท่า เอช เอส พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยรถบ้านมากกว่า ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเซตพวงมาลัยเป็นสปอร์ต
ค่าน้ำหนัก
normal อะไรได้ด้วย
ได้ครับได้ครับ
ใช่ไหมครับ ก็คือเหมือนกันเหมือนกับเอช
ถูกต้องครับ เหมือนกันครับ
เอส
ถูกต้องครับ
แต่นี้พี่เซตอยู่ที่ normal
normal เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยู่ตรงกลาง
โอเค มีหน้าล่ะพวงมาลัยมันเลยไม่ได้คมมากมายนักนะครับ
ต้องครับ
เพราะเมื่อกี้พวงมาลัยมันจะนวลๆหน่อยตอนที่ผมเข้า lane change นะครับ แต่เราก็มาเร็วด้วยแหละ
ครับ
ก็มาเร็วไปหน่อย <laughs> เอออยากรู้อยากรู้แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าเนี่ยพวงมาลัยอ่ะถ้าดูคมคมขวานะ ถ้าไปแบบ แบบขี้โกงขี้โกงหน่อยอ่ะตัดเข้าอย่างเงี้ยอ่ะ พวงมาลัยมันนุ่มไปนิดหนึ่งนะครับ แต่นี่คือพวงมาลัยแบบการใช้งานปกติ ถือว่าคมในระดับหนึ่งแล้วนะ ถ้าคุณอยากคมกว่านี้ คุณก็เซตพวงมาลัยให้เป็นโหมดสปอร์ต
สปอร์ต
นะครับ เพราะเขาเซตได้อยู่แล้วเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า
ถูกต้องครับ
นี่คือการขับแบบลูกไก่ลูกไก่ นะครับ จิ๊บจิ๊บเพื่อให้รู้ feeling กันว่าในเจ้า เอช เอส พี เอช อี วี เนี้ย feeling เครื่องยนต์กับมอเตอร์เมื่อทำงานร่วมกันเนี่ยเป็นอย่างไร บอกเลยครับ เร็ว
ครับ
แรงนะ แล้วตัวนี้ตัวท็อปด้วยนี่
ใช่ครับ
สีเบจอย่างนี้นะครับ สวยไหมฮะท่านผู้ชมดู ผมว่ามันสวยนะ และแบตตอนนี้เหลืออยู่ หกสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะทางแบต สี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ นี่คือเขามีบอกให้อยู่แล้วนะครับเมื่อกี้วิ่งฟุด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 กันนี่ก็ สิบ กว่ารอบได้ไหม
ใช่ครับ
แบตเพิ่งลงไปเท่านี้นะเฮ้ยผมถือว่าโอเคนะ
ใช่
เพราะเมื่อกี้มันเราเร่งศูนย์ถึงร้อยกันทุกคนด้วยนะ
ทุกคนใช่ครับ
ผมเนี่ยเป็นคิวที่ สิบ ละ ก็คือมันมีอยู่ สิบ กว่ารอบแล้วล่ะที่วิ่งศูนย์ถึงร้อยเร่งขนาดนี้แล้วแบตลงไปยังไม่ถึงครึ่งเลยใช้ได้ครับท่านผู้ชมครับ การชาร์จงานตัวนี้ แต่เดี๋ยวเราก็มีการใช้งานจริงๆนะครับในเดือนหน้าว่าจะเป็นอย่างไรก็รอในวันนั้น แต่วันนี้เบื้องต้นเฮ้ยผมให้เขาผ่านนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับว่าเจ้า พี เอช อี วี ของ MG HS คันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรวันนี้ขอบคุณมากๆครับอาจารย์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวไปเจอกันเลยครับ และนี่คือเจ้า MG HS PHEV ในรุ่นท็อปนะครับท่านผู้ชมที่ผมบอกว่ามีความต่างคือเด่นๆเลยคือภายในนะครับ แต่ยางซีรีส์เดียวกันนะ ยางรุ่นรองกับรุ่นท็อปนี่เหมือนกัน ไม่ต้องซีเรียสขอบ สิบแปด เหมือนกันซีรีส์ยางเท่ากัน แบรนด์เดียวกันด้วย แต่ภายในครับท่านผู้ชมที่ผมบอกว่าเป็นสีเบจและตัดด้วยสีน้ำเงินมาชมกันครับ และนี่คือภายในนะครับของเจ้า MG HS PHEV ในรุ่นท็อปนะที่ผมบอกนะเบาะสีเบจและตัดน้ำเงินนะครับมันดูหรูขึ้นไหมดูหรูขึ้น ดูดีมากขึ้นนะ ดูดีมากกว่า HS ตัวท็อปที่เป็นเบาะแดงนะครับตัวนี้ในเมืองนอกก็เป็นสีนี้นะครับแต่เมืองไทยมีสีดำมาให้ด้วยเป็นรุ่นรองนะ ถามว่าชอบไหมผมก็ชอบนะสีนี้แต่มันจะดูสกปรกง่ายหรือเปล่านั่นต้องแล้วแต่การใช้งานของแต่ละท่านละครับว่าเป็นอย่างไร และนี่คือกล้องมองรอบคันของเขานะ นี่คือจุดเด่นอีกหนึ่งจุดของ เอ็ม จี เขานะครับกล้องมองรอบคันกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ดีมากๆในรถระดับราคาเท่านี้นี่ภายในนะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับว่าคันนี้เนี่ยข้อมูลเบื้องต้นขับแล้วเป็นอย่างไรสรุปกันครับ และนี่แหละครับกับการรีวิวรอบคันและพาชมเล็กๆ น้อยๆ กับเจ้า MG HS PHEV ในวันนี้นะครับ หลายสื่อมวลชนได้รับเกียรติจาก MG นะครับที่เชิญมารีวิวแบบนี้ เพราะรถคันนี้ค่อนข้างจะเป็นที่น่าสนใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เป็น PHEV เป็น Plug-in Hybrid ที่มีราคาถูกที่สุดในตลาดวันนี้ ผมยังไม่ได้ confirm นะครับว่าราคาเขาอยู่เท่าไหร่แต่ราคาต่ำกว่าหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทแน่นอนนะถือว่าราคานี้น่าสนใจมากๆ เขามี MG ZS EV ราคาล้านสองค้ำอยู่แล้วยังไงเขาสูงกว่า MG ZS EV แต่สูงกว่ามากไม่ได้ ถ้ามากไปก็เหนื่อยครับ Great Wall Motor อีกหนึ่งคู่แข่งคนสำคัญที่จะเปิดตัวรถ PHEV ในปีหน้าเหมือนกัน ตรงนี้เราก็ต้องมาดูครับว่าการแข่งขันเสรีในแบบนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร แต่วันนี้เนี่ย เอ็ม จี พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขานำเทคโนโลยี PHEV เข้ามาสู่ตลาดเมืองไทยในราคาที่คนไทยจับต้องได้ง่ายมากขึ้น วันนี้เนี่ยเทคโนโลยี พี เอช อี วี นะครับ ถ้ามองไปในแบรนด์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ถ้ามองไปในแบรนด์ของ Mercedes-Benz เนี่ยสองล้านบาทขึ้นไปทั้งสิ้น ตัวนี้ต่ำล้านสามเก้าต่ำล้านสามห้าด้วยซ้ำสมรรถนะโดยคร่าวๆ ผมลองขับไปแล้วนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าอัตราเร่งดีมากๆ ถ้าคุณจะใช้ พี เอช อี วี ให้เต็มรูปแบบให้เต็มศักยภาพของเขาบอกคำเดียวครับ คุณต้องชาร์จทุกวัน คุณต้องให้ไฟในแบตเตอรี่เต็มตลอด เพราะคุณจะสามารถใช้ไฟได้อย่างคุ้มค่า คุณจะใช้สมรรถนะของรถ อี วี ได้ด้วย เพราะตัวนี้เนี่ยวิ่งด้วย อี วี ล้วนๆ หรือวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยเจ็ดสิบ กิโลนั่นคือตามสเปค แต่วิ่งจริงผมเดานะ หกสิบ กิโลก็น่าจะอยู่ได้ ค่าไฟนะครับ สิบหกจุดหก กิโลวัตต์อาวนะครับ ชาร์จไฟเต็มนะ ยังไงก็ไม่ถึง หกสิบ บาท ก็แปลว่าคุณวิ่งกิโลเมตรแล้วไม่ถึง หนึ่ง บาท save แน่ๆนะครับ อัตราเร่งก็ได้แน่ๆนะครับ แล้วส่วนหนึ่งที่ผมบอกว่าตัว Paddle Shift นะครับ ถ้าในตัว MG HS เป็น Paddle Shift หรือตัวเปลี่ยนเกียร์ แต่ MG HS PHEV นี้ Paddle Shift จะกลายเป็น Recover ของแบตเตอรี่นะครับ การใช้งานแตกต่างกันเล็กน้อยแต่ใช้งานได้ เมื่อกี้อัตราเร่งดีมากๆ ช่วงล่างนุ่มกว่า HS ยืนยัน ตัวนี้เป็นรถ เอส ยู วี สำหรับครอบครัวแท้ๆละ HS ที่ผ่านมายังออกมาเป็นสปอร์ตหน่อยๆ ยังเป็น เอส ยู วี สปอร์ตนิดๆ แต่ตัวนี้ช่วงล่างนุ่มนวลมากขึ้น ด้วยน้ำหนักตัวที่มากขึ้นด้วยนะ เพราะเขามีแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับทำให้น้ำหนักตัวของเจ้า HS PHEV เนี่ยหนักมากขึ้น ช่วงล่างเลยออกนุ่มนวล พวงมาลัยออกนุ่มนวลแบบรถบ้านหน่อยๆ ผมยังไม่ได้ลองในโหมดสปอร์ตนะครับว่าพวงมาลัยจะหนักแน่นแค่ไหนแม่นยำมากน้อยแค่ไหน แต่วันนี้ในเบื้องต้นที่ได้ลองเนี่ยผมถือว่าเขาผ่าน นะครับ รอลุ้นราคารอลุ้นออปชั่นอย่างเป็นทางการ รอลุ้นว่าสรุปแล้วแรงม้าเท่าไหร่ แรงบิดเท่าไหร่ แต่แรงบิดไม่หนี สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร แรงม้าก็ สองร้อยเก้าสิบ แรงม้าแน่นอนนะครับ ถือว่าแรงมาก ๆ ในราคาค่าตัวที่ไม่ถึงล้านห้า แล้วคุณมี สองร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ถือว่ามหาศาลแล้วครับในราคาค่าตัวขนาดนี้ และนี่แหละครับ MG HS PHEV ในแบบเล็ก ๆ น้อย ๆ ของ autolifethailand ที วี และผมนิธิทั่วปฐมนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สละเวลาในการรับชมครับ รอชมตัวจริง ๆ ของเขานะครับ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้การเปิดตัวอย่างเป็นทางการ MG HS PHEV ครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ